สมเด็จฐานแซมวัดระฆังนะฮะ ดูทั้งก้อนพอทั้งก้อนนะฮะขอบสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ ขอบสี่เหลี่ยมเนี่ยทุกด้านเลยนะฮะ พอตาเรามองทั้งก้อนปุ๊บเนี่ยนะมีรอยตัดยันตารางสี่เหลี่ยมนะฮะ นะมีตารางไขว้นะฮะเนี่ยมีรอยตัดยันตารางไขว้นะฮะ เนี่ยเรามองทั้งก้อนเนี่ยรอยตัดยันปุ๊บเราเนี่ย6 นาทีอะนะฮะ6 นาทีแล้วก็ผ่านแล้วก็ดูข้างในได้นะฮะดูทั้งก้อนก่อนนะฮะแล้วดูดิฮะ ดูนะฮะซุ้มเนี่ยนะฮะดูซุ้มดิ ซุ้มนี่เป็นองค์จานเป็นนะฮะเป็นจุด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 เลยนะฮะแถวนอนจะมี8 แถวนะฮะ มี8 องค์นะ8 แถว8 แถว9 เส้น8 แถวนะฮะยันนะเนี่ยคุณดูเนี่ย คุณดูช่องไฟนะช่องไฟนะฮะคุณดูช่องไฟนะ เนี่ยช่องห่างนะฮะคุณดูช่องห่างนะฮะคุณดูช่องห่างเนี่ยยันทั้งนั้นนะฮะยันเป็นแถวเลยนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ช่องหนึ่งเนี่ยนะฮะช่องหนึ่งเนี่ยก็ยันเป็นแถวเลยนะแถวหนึ่งเนี่ยนะฮะเนี่ยช่องหนึ่งเนี่ยช่องว่างเนี่ยตรงเนี้ยช่องห่างเนี่ยนะท่านดูนะฮะ ช่องห่างนี้ก็จะเป็นยันแถวหนึ่งนะฮะแถวหนึ่งไปนะฮะ ล้อมรอบพระพุทธองค์นะฮะนะยันกอดพระพุทธองค์เนี่ยยันทั้งนั้นนะคุณดูนะฮะ เนี่ยคุณดูเส้นเนี่ยก็รู้นะฮะคุณดูเส้นเนี่ยนะ เนี่ยเขาจะมีช่องไฟที่แตกต่างนะฮะ นะคุณดูนะฮะคุณดูตรงซุ้มนะฮะ คุณดูตรงซุ้มครับท่านนะฮะท่านดูซุ้มนะฮะ ตรงซุ้มเนี่ยนะฮะช่องว่างตรงซุ้มเนี่ยคือขนาดยันนะฮะ ขนาดยันตารางสี่เหลี่ยมนี่ไปทั้งองค์เลยนะฮะลายมือนะฮะลายมือไม่ได้พิมพ์ดีดนะฮะ ลายมือเมื่อ150 ปีนะฮะ แล้วดูยันแต่ละองค์เนี่ยมาตรงนี้เขาจะท่านจะสะบัดไอ้ตารางสี่เหลี่ยมนะฮะเหมือน พลิ้วหลายองค์เป็นแบบเนี้ยนะฮะคือบทพุทธคุณบทเดียวกันนะฮะ แล้วคุณดูยันนะฮะคุณดูยันนะฮะคุณดูยัน นะคุณดูยันนะฮะเนี่ยคุณดูยันนะครับท่านเนี่ย1 ยัน2 ยัน3 ยัน4 ยัน5 ยัน6 ยัน7 ยันเนี่ยคุณดูยันนะผมทวนนะ ผมทวนนะ เดี๋ยวผมหมุนแสงหน่อย เอาละหมุนแสงหน่อย ปั๊บมาโคดึงหน่อย นะฮะคุณดูนะฮะตรงนี้ยันเดี๋ยวผมเอา 10x ขยายให้ดูก่อน นะผมเอา 10x ขยายให้ท่านดูก่อนนะ คุณดูยันนะฮะเหมือนกันฮะอีกองค์ก็เหมือนกันเนี่ยอยู่ข้างๆนะฮะ ยันเหมือนกันคุณดูยันฮะเนี่ยคุณดูในรอยเหล็กจานผ่านเนี่ย แล้วพอเรามองเนี่ยผมกับคุณมองไปพร้อมกันเนี่ย รอยเหล็กจานไหมก็ผ่านแล้วเป็นจุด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  แล้วรอยจุดเนี่ย150 ปีที่แล้วเนี่ย นะฮะเป็นเส้นนะรอยเส้นเนี่ยเขาจะมีผงผุดขึ้นมา150 ปีคุณดูผงผุดขึ้นมาคุณดูนะฮะ กลางจอนะฮะ กลางจอเนี่ยหัวจิกนะฮะหัวจิกยันนะฮะหัวจิกยันเนี่ยนะฮะ150 ปีเนี่ยกลางจอจะมีผงผุดขึ้นมา นะเดี๋ยวผมพยายามเลื่อนกล้องนะให้ท่านเห็นนะ ดึงนะผมพยายามให้ท่านเห็นนะเนี่ยไปที่จุดเดิมละ มุมนี้ชัดอยู่นะ ว้าวเห็นไหมคุณดูนะฮะ ชัดละ ไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะเนี่ยคุณดูนะฮะยันทั้งนั้นนะฮะ ยันทั้งนั้นคุณดูนะฮะเป็นจุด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 คุณดูนะฮะ เนี่ยยันทั้งนั้นคุณดูนะฮะยันทั้งนั้นนะฮะ ยันขึ้นมาหมดเลยนะฮะหัวเข่ายันคือยันเป็นร้อยๆเนี่ยยันงั้นคุณดูยันฮะ คุณดูยันฮะเห็นยันตรงนั้นแล้วคุณดูเนี่ยยันเนี่ยซ้อนกันเหมือน คุณ A B C D นะกอไก่ขอไข่เป็นตัวพลาสติกนะ เยอะๆแล้วคุณมาไว้ในที่แคบๆแล้วคุณซ้อนกัน 3-4 ชั้นนะคุณยันนี่ไงคือยันสมเด็จคุณดูยันสมเด็จซ้อนกันนะฮะ ผมถึงเรียกศรีสัตนาลายยันเนี่ยผมพยายามดึงกล้องให้ชัดๆ ป๊าบ อุ๊บ เอาละ เนี่ยคุณดูดิฮะเนื้อสมเด็จจะเป็นแบบนี้คุณดูดิฮะ เนื้อท่านจะเป็นแบบนี้ท่าน เนี่ยเนื้อสมเด็จจะเป็นแบบนี้นะฮะท่านนะฮะเนื้ออย่าหลงนะฮะผงสมเด็จผงพระรอดผงก็จะเป็นผงแบบนี้ผงเหรียญหลวงปู่ไข่ผงเขาจะเป็นเม็ดผงนะฮะผงแล้วก็จะเหมือนกันหมดผง5ประการคุณดูนะฮะ เนี่ยรอยตัดยันผ่านหน้านะผ่านหน้านะเส้นนี้วิ่งไปเลยนะคุณดูนะฮะเส้นนี้เขาจะวิ่งพอจำได้นะครั้งก่อนที่ออกคลิปเห็นไหมนี่เขาจะวิ่งโค้งมันนี่นะตัดเขาตรงเนี้ย เยอะเส้นครับท่าน แล้วคุณดูผงเนี่ยผง5ประการฮะ ผงปัทมังทำ3 เดือนนะต่อมาเอาปัทมังมาปั้นเป็น แท่งดินสอนะฮะแท่งดินสอนะฮะเขียนนะ ปัทมังพินทุสำเร็จเสร็จมาเขียนเอาผงปัทมังมาปั้นทำผงอิทิเจนะ ท่องมลสูตรกำจายนะฮะทำผงอิทิเจเสร็จทำผงอิทิเจเสร็จเอาผงอิทิเจมาปั้นทำผงพุทธ มหาราชนะฮะทำผงมหาราช3 เดือนทำผงพุทธคุณไม่ ระบุระยะเวลาแล้วก็มาผงตีที่สิงเหนะเป็นผงนารายแปลงรูป แล้วเราไม่กล้าโกหกนะฮะเราไม่กล้าโกหกของท่านวิเศษนะฮะของท่านวิเศษคุณดูเดี๋ยวเม็ดผง เนี่ยผงที่คุยให้ท่านฟังเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นปูนเคมีนะคุณดูนะ แล้วดูบล็อกไม้เสี้ยนไม้ดูยันตรงคอนะดูดิฮะ คือยันทั้งองค์ท่าน เนี่ยผมพยายามดึงนะ ป้า อาจจะยังไม่ได้กินข้าวกันมือไม้สั่น อ๋อกาแฟชงแล้วยังไม่ได้กินคุณดูยันดิครับ ท่านดูยันเนี่ยเต็มไปหมดเลยฮะเดี๋ยวฮะ เนี่ยท่านดูดิฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเอาเรามาคุยตรงเนี้ยเนี่ยมาดูองค์นี้ก็ได้ ไปไหนแล้วบิดไปนู่นละ เรามาดูยันตรงนี้กันนะเดี๋ยวก็ พักละ6 นาทีกว่าแล้วคุณดูยันนะฮะ เห็นไหมละมั้งเนี่ยคุณดูยันนะคุณดูยันนะคุณดูรอยจิกยันนะ คุณเห็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะ เนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยรอยเนี่ยรอยเนี่ย รอยอย่างเงี้ยรอยจานยันเนี่ยตารางไขว้ใช่ไหมเส้นตารางไขว้จะนะ ทั้งตรงทั้งไขว้นะคุณดูดิฮะ นี่ยันทั้งนั้นครับท่านคุณดูดิฮะ คุณดูยันนะเลื้อย เนี่ยเลื้อยยันนะ สวยฮะสมเด็จท่านสวยมากเลยดูดิยันเหมือนกันฮะ เนี่ยหยิบมาแล้วเนี่ยฐานแซมอีกองค์คุณดูตรงฐานฮะ คุณดูตรงฐานยันเขียนเหมือนกันหมดฮะยันตัวเดียวกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวดู วางท่าน มาพิงตรงนี้เลย พิงซ้อนท่านไว้ คุณดูนะฮะคุณดูนะฮะคุณดูนะฮะคุณดูยันฮะ เนี่ยตรงเนี้ยต้องมีฮะเนี่ยคุณดูนะฮะเนี่ยหนึ่งยันนะหนึ่งยันฮะ หนึ่งยัน สองยันฮะคุณดูสองยัน สามยันเบียดกันนะ เบียดกันเหมือนคุณเอาแม่สาคูนะสาคูใส่ในถาดเบียดกันเลยยันเป็นองค์องค์องค์เลย นี่เหมือนเม็ดสาคูอะเบียดเหมือนไอ้ เม็ดไอ้ขนมสาคูอะสาคูไส้หมูอะไรนั่นนะ เนี่ยคุณดูยันทั้งนั้นท่าน เนี่ยยันซ้อนกันเป็นร้อยร้อยร้อยยันนะ คุณดูดิแล้วผมสมเด็จเป็นแบบนี้คุณดูดิฮะ คนละสีคนละคุณดูสีผงที่ท่องให้คุณดูนะมึงเนี่ยนะดูว่านยอดเกสรเนี่ยชมพูเม็ด สารพัดเม็ดครับท่าน สวย สวยกิบนะฮะ คุณดูนะฮะสวยอย่างนี้มีหน้าตาหน่อย หยิบองค์ไหนก็สวยฮะไม่ได้ออกมาเลยฮะจากตลับนะอยู่ในยังไงคุณดูดิฮะ ถ้าสวยแบบพระแท้ ให้ดูนะฮะ ท่านฮะดูดิฮะดูท่านเนี่ยสวยแบบพระแท้ บอกไงดีอ่ะเก๊ก็เก๊ทั้งลังนะแท้ก็แท้ทั้งลังนะ ประสบการณ์55 ปีนะคุณดูนะฮะ คุณดูความงามของท่านเนี่ยฮะ เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวหดเหี่ยวย่นไหม แข็งมีสักนิดไหมพลิ้วไหม คุณดูดิฮะ เดี๋ยวไฟนี้จะเป็นสภาพนี้อยู่ที่ไฟนะเดี๋ยวผมจับไฟกัน จับไฟดู สวยไม่ต้องห่วงนะเนี่ยดูไฟนะ ดูสีดิครับท่าน สวย เนี่ยผงสมเด็จเป็นแบบนี้นะฮะอย่าหลงนะท่านแล้วพลิ้วไม่ซุ้มมันไม่เส้นสายยางนะ เส้นสายยางแล้วมาทำเป็นเส้นหนังติ๊กเคมีทั้งสายยางทั้งหนังติ๊กนะคุณดูดิพลิ้วหดรัดยุบนะคุณดูดิฮะ นี่ เห็นไหมมันเหมือนกันนะฮะยันเหมือนกันนะยันเหมือนกัน เนี่ยยันเหมือนกันนะตรงฐานเนี่ย คุณดูฮะคุณดูยันฮะเหมือนกันนะเนี่ยคุณดูยันฮะเราดูยันกันนะ เหมือนกันนะครับทั้งองค์นะครับท่าน ทั้งองค์นะคุณดูดิยันทั้งนั้นนะทั้งองค์นะคุณดูดิยันนะ เนี่ยดูดิยันใหญ่นี่ยันมียันเท่านี้ไม่พอนะจะต้องมียันอย่างเงี้ย แน่นองค์ครับท่าน นะฮะแน่นองค์ซ้อนๆกันครับ สวย สวยมากอรหังก็ต้องมีครับท่านต้องมีครับรอเรือขีดรอเรือต้องมีครับ โอ้โห ม้วนตวัดกันอุตลุดนะฮะยันซ้อนยันมีครับรอเรือขีดรอเรือต้องมีครับพระแท้ต้องมีครับ